ก็ไม่กล้ามาราวี ไทยเราก็มีแต่สุขสันต์นิรันดร เสาที่หนึ่งนั้นหรือคือชาติไทย เสาที่สองผ่องอำไพคือศาสนา เสาที่สามยืนหยัดกษัตรา เสาที่สี่นั้นหนามีค่าประเพณี ลูกหลานศิลปินพื้นบ้านเพชรอีสานหนุ่มธงชัย ขอน้อมนำบทเพลงเพื่อเป็นการรำลึกถึงองค์พระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ของปวงชนชาวไทย กับผลงานเพลงอุ่นพระบารมีเชิญชมครับ
พระดังแสงสุรีที่ส่องลา พระดังฟ้าห่มดินถิ่น สยาม พระดังฝนโปรยสุขทุกเขตคาม พระดังน้ำชโลมชีพพระโศก ไทย อุ่นพระบารมีพระพ่อฟ้า ปวงประชาสดุดีผู้ยิ่ง ใหญ่ เหล่าหมอลำเพชรอีสาน หนุ่มธงชัย ขอเธอไทยพระภูมิพล ทรงพระ เจริญ
พระบารมีปกเกสีปวงประชา60 ปีทรงครองราชมา ชาวประชา อบอุ่น80 พรรษาพระมหากรุณาธิคุณ โอบพ้องไทยด้วยไออุ่น ขอเธอทูล พ่อหลวงไทย
โอ้ยนอ ละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้นอสุภเลิกเบิกฟ้า วันลำคามีมงคล ศูนย์รวมใจปวงชน หลั่งไหลจะแสโซ โอ้นอฉลองงานดอกจัดให้ ถวายแด่พ่อหลวงไทยห้อยดวงใจไทยทั้งปวงห่วมฉลองในวันนี้ โอ้นอ80 ปีผชนมันเฮาอยู่กันอย่างเป็นสุข ทุกบ่มีมาไกล ห่างหายเมื่อสิ้น โอ้นอที่ทำกินมีน้อยพอคอยห่วงและจัดหา ให้พึ่งพาตนเองอยู่อย่างพอเพียงนี้ โอ้นอทฤษฎีพอจัดให้เกษตรใหม่ไทยคงเห็น ให้พอกับความจำเป็น แบ่งขายและกินใส่ ท่านเอ๋ย
พระองค์ทรงเป็นเอกษัตริย์นักพัฒนาพระราชทานโครงการมาเพื่อไทยประชา ได้พึ่ง พออยู่พอกินไม่มีหนี้สินไทยจ้องคำหนึ่งยึดตัวเองเป็นที่พึ่ง ของไทยจึง อยู่ดีกินดี
โอ้ยนอ ละท่านผู้ฟังเอ้ย โอ้นอแปลงฝนเทียมเตรียมกักน้ำสร้างเขื่อนให้เก็บกัก บ่ออึดปูปลาพัก ดินอุดมดีพอ โอ้นอเนื้อหัวพระองค์นี้ มีตั้งแต่คุณความดี บารมีพระองค์กายทุกหายเมื่อสิ้น โอ้นออีสานเฮาเดียวนี้สำบายอยู่มีกิน ย้อนว่ามีผู้มินพระสยามจอมเจ้า โอ้นอลูกขอย่อดอกมือน้อมช่วยส่งพระพรชัย ให้พ่อหลวงปวงไทย อยู่ยืนคงมัน ลูกขอถวยพระแทนไทยผู้ยิ่งใหญ่ในโลกาโปรดประทานพระพรมา ทรงหนุนพระองค์เจ้า โอ้นอพระชนยืนดอกยาวมัน พันปีบ่มีหล่น ทั้งปวงชนทั่วลาพระองค์เจ้าคู่แผ่นดินเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย
ของฟ้าประทานอภิบาลพ่อหลวงไทยทรงสถิตเป็นศูนย์รวมใจ ของไทยอรุสิน ด้วยพระบารมี ปกเกสีไทยทั่วแผ่นดินบุญบารมีทั่วถิ่น องค์ภูมินทร์ ทรงพระ เจริญ
โอ้ เบิดจากอีพอแล้วประเทศไทยเฮาสิอยู่จังไดนี่แม่
พ่อลุง
อุ้ยเรา
แม่นมันเกิดอีหยังขึ้นพ่อลุงฟ้าคือเป็นอิมาเลือถือเท่าจังสี่พ่อลุง
คือว่าจังสี่ดอกหลา
มานั่งพี่ก่อนพ่อลุง
พอลุงสิเว้าสู่ฟัง เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เป็นหยังพ่อลุงเจ้าคือห้องคือไห้มาจังสี่พ่อลุง
ผู้เพิ่นเป็นลมโพลมไส้ของเฮาน่ะ เพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาแล้ว
เพิ่นไปไสล่ะพ่อลุง
เดี๋ยวนี้ พ่อหลวงของเฮาแม่ล่ะ เพิ่น
เพิ่นเป็นหยังพ่อลุง
ได้ตายจากหมู่เฮาไปแล้ว
เพิ่นสร้างว่าแท้พ่อลุง สาธุเด้อ ขอพ่อหลวงทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยเด้อสาธุ
ฟังเด้อพ่อลุงสิเว้าสู่ฟัง
บอกสู่หลานฟังแหน่พ่อลุง
เทียนใจ ที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวง ว่าเป็นหยังลุงจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังได้ ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา
ชาตินี้เกิดมา ก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญแม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไว้เด้อลาคนไทยทั้งแผ่นดินนี้บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่รู้น้ำตาเพลอมาตอนใด
จังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้าหรือไม่ สิทำความดีรักษามาคีที่พ่อสอนไว้เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้ พ่อบนสวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังดังด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่านที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน ตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน รักษา มัคคี
ป๊าดพ่อลุง เพิ่นส่งเมื่อยเพื่อพวกเฮาป่านนี้ติพ่อลุงเศร้าห้องเศร้าไห้ซะลุงได้เวลาพักผ่อนของเพิ่นแล้วล่ะ เหลือแต่ซุ่มเฮาที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้ซอยกันสร้างความดีเพื่อตอบแทนบุญคุณของพ่อหลวงเด้อพี่น้องเด้อ มือ10 นิ้วตั้งธูปมาลาหอม บูชาคุณพระเจ้าอยู่หัว ในพระบรมโกศผู้ เพิ่นมีคุณล้น ความตาย อีกจากวันอีกจากมือ อีกจากเดือน อีกจากปี ลูกเต้า จังสิได้เห็น พ่อ เกิดชาติใด สิได้พ่อมหาราชผู้มีพล ทศพิธราชธรรมเปี่ยมล้น คนได้ย่องทั่วแผ่นดิน ลามีเด้อ ลูกหาทางบ่พอสิมาสู่เอาพ่อคือ อันเชิญเด้อ อันเชิญวิญญาณใหญ่ ขึ้นสวรรค์ไปเวินเวิน เสด็จขึ้นสันฟ้า ผู้รอทา อยู่ สวรรค์ อยู่ สวรรค์ พ่อหลวง
ดังฟ้ากำสวนให้ น้ำตาไหลนองแผ่นดิน ดวงประทีปดับสูญสิ้น แสนอาดูล ด้วยอาลัย หทัยราชจากลาแล้ว โอ้ดวงแก้ว ของปวงไทย ข้าบาทขอน้อมใจ ส่งสู่ฟ้า แดนอมร ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า เหล่าศิลปินพื้นบ้าน คณะ เพชรอีสาน หนุ่มธงชัย บ้านพักเพชรอีสาน บ้านเลขที่169หมู่11บ้านดงไร่ตำบลนาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสำนักงานหนุ่มธงชัยศูนย์รวมความบันเทิงทุกรูปแบบ บริษัทโตโยต้าไทยธานีจำกัดผู้จำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้า ซื้อรถยนต์ครั้งต่อไประบุเจาะจงโตโยต้าตรงไปหาบริษัทโตโยต้าไทยธานีจำกัด ขายทุกเงื่อนไขตามใจคุณ 042305888 ยาเส้นนาสวรรค์เพียรทอง และน้ำดื่มตรานางอุสา ดับกระหายคลายร้อน สาดสดชื่น ดื่มแล้วชีวิตดี ดี ต้อง น้ำดื่มตรานางอุสา ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบ และสัมผัสกับความสุขสนุกสนานด้านหน้าเวทีจากลูกหลานเพชรอีสานหนุ่มธงชัยได้ณบัดนี้ เชิญครับ เฮ้ เฮ้ เฮียเฮีย เสียงอยู่ไหนเสียงส่งเสียงดังๆ เฮ้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวบ้านละว่าพี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ครับ ระยะทางนั้นยังพิสูจน์มา การเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนผัน ขอบฟ้าสีทองอำพันปลายฝันยาวไกลท้าให้เดินเติมไฟให้หัวใจเหือดสู้ เมื่อต้องอยู่ให้โลกสรรเสริญกล้าคิดกล้าทำกล้าเผชิญมุ่งเดินคว้าหลักปักธงชัย เปล่งประกายว่าประยับโลก ลืมทุกโศกฝ่าฟันไม่หวั่นไหว เอาเสียงลำเสียงแคนจันลงใจ สืบสานไว้ศิลปวัฒนธรรมเพชรอีสานหมอลำดีเมืองอุดรกล่อมสิงขอนแดนไพรให้สุขลำเพชรอีสานคือเพชรเม็ดงามมรดกที่หมู่เฮาเฝ้าหวงแหนระยะทางนั้นยังพิสูจน์มา การเวลาพิสูจน์หัวใจแฟนกราบขอบคุณมิตรหมอลำหมอแคนขอบคุณแฟนเพชรอีสานหนุ่มธงชัย เฮ้ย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 ยา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องกันอีกครั้งหนึ่งสลักครับเราสวัสดีวันสงกรานต์ครับ เฮ้ มือนี้เดินดีเหลือเกินครับเต้นลงไป สำหรับผู้มักมวนมักเต้นครับเต้นจนวิ่นมือเนี่ย
เชื่อ
เฮ้ เฮ้ เปล่งประกายว่าประยับโลกลืมทุกโศกฝ่าฟันไม่หวั่นไหว นี่แหละเพชรอีสานหนุ่มธงชัยสืบสานไว้ศิลปวัฒนธรรม เพชรอีสานหมอลำดีเมืองอุดรกล่อมสิงขอนแดนไพรให้สุขลำเพชรอีสานคือเพชรเม็ดงามมรดกที่หมู่เฮาเฝ้าหวงแหนระยะทางนั้นยังพิสูจน์มา การเวลาพิสูจน์หัวใจแฟนกราบขอบคุณมิตรหมอลำหมอแคนขอบคุณแฟนเพชรอีสานหนุ่มธงชัยกราบขอบคุณมิตรหมอลำหมอแคนขอบคุณแฟนเพชรอีสานหนุ่มธงชัย ขอบคุณพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลครับที่มีให้กับลูกกับหลานในค่ำคืนนี้ วัยรุ่นอยู่ไหนส่งเสียงดังๆมอบหน้าที่ให้กับสองพระเอกหนุ่มดาวรุ่งประจำทีมงานครับ หนุ่มทีจักรินและหนุ่มมาวินเพชรอีสานรับใช้กับผลงานเพลงคำแพงครับ
ขอเสียงคนโสดนะเร็ว สด
เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายต่ออายเจ้าให้เขาหมดใจหมดกายอายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกันครองหักสองคนโลดตอนนี้
สวัสดีครับ
โชคดีให้เป็นของเจ้า โชคร้ายอายสิรับเอาอายบ่สมน้องก็คือว่า
ชัว
เฮ้ยเฮ้ย
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากได้ หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่
เป็นจังได้นอความหักปานถือกับดักอาจหัวใจจินกับดักหักคนเดียว ออกบ่ได้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีพ่ออีแม่อำเภอบ้านไผ่นะครับ สู้ขู่สู้คน เจ้าเพชรอีสานหนุ่มทงชัยครับมื่อนี้ลำเรื่องเท่ากับกระดำสอดแกงน้ำกันเด้อแม่เด้อ พี่
คือพากันไปนั่งไก่แท่นอครับเนาะ
สุ
ยับเข้ามาเด้อยับเข้ามา
ไอ้คงทำได้แค่รอถึงสิท้อแต่บ่เคยหมดหวังยอมเจ็บยอมให้หัวใจพังสั่งได้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองกับความเหงา สาวกอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่ห่างนั่งกอดจออยู่เทียงนางเบิ่งเขาย่างผ่านไป
บ่แม่นมาวันละก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากได้ หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ มาวันละก็บ่ได้ใจนางวันเฮลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา